โมโมโม อย่าไปกวนเขา สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ผมจะพาแมวตัวนี้ไปหาหมอ แมวตัวนี้มีอาการ อ่า รู้สึกว่าเหมือนจะเป็นอะไรตรงคอแบบว่า ไอ ไอหนักมากนะครับ ไอหนักมาก แล้วก็เริ่มไม่กินข้าว จนตอนนี้เนี่ยไม่กินเลยนะครับ น้ำก็เลียสอง สองครั้งก็ไม่กิน จนจะต้องพาไปหาหมอนะครับวันนี้ มีงบประมาณห้าร้อยไม่รู้จะพอไหมนะ นี่ครับ เราจะพาผู้ผู้ป่วย โมโมโม อย่าไปกวนเขา เสือกทุกงาน เมียวแมวครับ ไปหาหมอมาแล้วนะครับ ก็หมอให้ยามาสาม สามอัน มีอะไรวะ เออ นี่ครับ อันนึงก็ยาอะไรเนี่ย ยาลด ลดไข้ ลดไข้นะครับ ยาลดไข้ ยาฆ่าเชื้อ แล้วก็ยาแก้แพ้นะครับ มีสามอัน ตัวนี้ก็ฉีดยา มันเป็นไข้ด้วยนะครับ ตัวนี้ เป็นไข้ มีอาการเป็นไข้ ลิ้นไม่ได้เป็นแผล เพราะว่าแมวถ้าไม่ ไม่ค่อยกินข้าวเนี่ย อ่า หรือไม่ค่อยที่จะกินอะไรพวกเนี้ย หมอจะสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นไข้ เอ้ย น่าจะลิ้นเป็นแผลนะครับ เพราะแมวมันชอบลิ้นเป็นแผล แต่ตัวนี้ไม่ได้ลิ้นเป็นแผล เป็นเกี่ยวกับลำคอ หมอก็ฉีดยาหลายอย่างให้ ตัวนี้ตั้งแต่เก็บมาเลี้ยงมันยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเลย แต่ตอนนี้ป่วยก็ฉีดวัคซีนไม่ได้ ข้าวไม่กินมาสองวัน เดี๋ยวเถอะ ก็ครับ อืม อืม บ๊ายบาย